วันนะคะนับถอยหลังถึงโอลิมปิกเกมแล้ว วันนี้ค่ะก็มีการจับสลากแบ่งสายของกีฬาเทควันโดนะคะปรากฏว่าจอมเตะไทยเราเจองานหนักทุกคนเลยนะคะหลังจากจับสลากแบ่งสายออกมาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวของเทควันโดในวันนี้นะคะสหพันธ์เทควันโดโลกได้จับสลากแบ่งสายการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล ซึ่งกีฬาเทควันโดจะชิงชัยกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ปรากฏว่าในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงค่ะ เทนนิสพานิพักษ์วงศ์วัฒนกิจนะคะจอมเตะสาวไทยมือวางอันดับสองของรายการ รอบแรกจะพบกับมาเรียอันดาเรมือวางอันดับ สิบห้า จากหมู่เกาะเคปเวิร์ด ถ้าผ่านไปได้ในรอบ แปด คนสุดท้ายมีโอกาสจะได้พบกับคิมโซฮุยมือวางอันดับ เจ็ด จากเกาหลีใต้ ส่วนรอบรองชนะเลิศค่ะมีลูซิยาซานิโนวิชจากโครเอเชียรออยู่ ขณะที่หวูจิงหยูมือหนึ่งของโลกจากจีนอยู่คนละสายนะคะก็มีโอกาสจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเท่านั้นค่ะ ส่วนรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายเทมเทวินหานปราบมืออันดับ สิบห้า ของรายการรอบแรกจะเจองานหนักเลยค่ะ พบกับคิมแตฮุนมือวางอันดับ สอง จากเกาหลีใต้ ส่วนนกพันนภาหานสุจีนในรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง มือวางอันดับ สิบห้า จะพบศึกหนักเหมือนกันนะคะ พบกับเอบากาโบโกเมสมือ สอง จากสเปนค่ะ พานิพักกับเทวินจะแข่งขัน สิบเจ็ด สิงหาคม ส่วนพันนภาจะแข่งขันในวันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ และหลังทราบผลการจับสายนะคะโค้ชเช เชยองซอก หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดไทยก็กล่าวว่าจากสายที่ออกมาคงบอกไม่ได้ว่าใครมีโอกาสมากที่สุด
แล้วก็เราก็เตรียมตัวส่งเขาประมาณสามที่เกาหลีครับก็เพื่อให้สมาธิดีๆแล้วก็ให้
เพราะในแต่ละรุ่นทั้งสิบหกคนถือว่าไม่มีงานง่ายเลยค่ะ ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
ให้ตั้งใจ
ส่วนในเรื่องของกฎใหม่ที่สามารถผลักก่อนแล้วตามเตะได้นั้นก็ไม่กังวลนะคะเพราะว่ามีการเตรียมตัวมาแล้ว
แล้วก็ จริงๆ โอลิมปิกครั้งนี้ก็สำคัญที่สุดเรื่องเตะหัวครับก็
และทุกคนก็ทำได้ดีขึ้นโดยในช่วงไปเก็บตัวที่ประเทศอังกฤษก็จะเน้นเรื่องของร่างกายให้พร้อมที่สุดค่ะ
เดือนที่แล้วก็ผมเข้าอบรมซัปโปโล ก็ ก็เป็นจุดเซนเซอร์เคย เซนเซอร์ อีกประมาณห้า
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมเทควันโดไทยนะคะซึ่งครั้งนี้ก็ได้ตัวแทนไปแข่งขันทั้งหมดสามคนค่ะ
ห้าที่ครับแต่ว่า เพิ่มสี่ที่แล้วก็ทั้งหมดก็ เก้าที่ ก็สำหรับเตะหัวก็ น่าจะง่ายกว่า